สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้นักเรียนทุกคนจะได้มาเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในหัวข้อเรื่องตัวกลางของแสงค่ะ ไอมีคำถามนะคะ มาให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบก่อนนะคะ คำถามมีอยู่ว่าแหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดใหญ่ที่เราสามารถพบเห็นได้ในโลกของเราคือสิ่งใด อ่า คือสิ่งใดกันคะ ให้เวลาคิดค่ะ คือสิ่งใดเอ่ย อ่า ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ ดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ดวงอาทิตย์จัดเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของเรานะคะ ทีนี้แหล่งกำเนิดแสงสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกคือ เป็นแสงที่เกิดจากธรรมชาติ สอง เป็นแสงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้น ต่อไปเป็นตัวอย่างแสงจากธรรมชาตินะคะ ไปดูกันดีกว่าว่ามีแสงจากธรรมชาติอะไรกันบ้าง อันแรกคือดวงอาทิตย์ค่ะ ดวงอาทิตย์จัดเป็นแสงจากธรรมชาติ ภาพต่อมาคือฟ้าผ่า อ่า ฟ้าผ่า ก็คือเป็นแสงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็เป็นภาพของหิ่งห้อย ภาพของดาวตกหรือว่าผีพุ่งใต้นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างแสงที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ มนุษย์สร้างขึ้นก็จะมีนี่เลยค่ะ หลอดไฟ ตะเกียง เทียน ไฟฉาย ต่อไปจะเป็นการเคลื่อนที่ของแสงนะคะ ข้อแรกเลยคือแสงเดินทางจากแหล่งกำเนิดทุกทิศทาง ทีนี้ให้นักเรียนลองสังเกตรูปด้านล่างนี่ค่ะ รูปด้านล่างเป็นรูปของดวงอาทิตย์ สังเกตเห็นลำแสงของดวงอาทิตย์ไหมคะ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ดวงนี้เจิดจ้ามาก และลำแสงของดวงอาทิตย์คือพุ่งออกมาทั่วทุกทิศทางเลย อ่า เพราะฉะนั้นบ่งบอกเลยว่าอันนี้คือแสงเวลามันจะเดินทางหรือว่าจะเคลื่อนที่ จะมีการเดินทางออกจากแหล่งกำเนิดทุกทิศทาง ข้อสอง เขาบอกว่าแสงเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง ดูจากรูป อันนี้จะเป็นลำแสงเลเซอร์นะคะ ถูกส่องผ่านแผ่นอะคริลิกนะ แผ่นนี้เป็นแผ่นอะคริลิกใส สังเกตลักษณะแสงที่มันเกิดการหักเหผ่านแผ่นอะคริลิก ลำแสงตรงบริเวณนี้จะเป็นเส้นตรงนะคะ เพราะฉะนั้นบ่งบอกได้เลยว่าแสงเวลามันเคลื่อนที่มันจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรง สาม แสงเวลาที่มันเคลื่อนที่เนี่ยค่ะ มันจะเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วอยู่ที่ สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อวินาที และข้อดีของแสงคือแสงจะเดินทางเคลื่อนที่ผ่านสุญญากาศได้ สุญญากาศในที่นี้คือเป็นบริเวณที่ไม่มีอากาศหรือบริเวณนอกโลกนั่นเอง ต่อไปเป็นตัวกลางของแสง ซึ่งเราสามารถจัดประเภทตัวกลางของแสงออกได้เป็นสามชนิด ชนิดแรกคือตัวกลางโปร่งใส ตัวกลางโปร่งใสจะเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้หมดเลยหรือเกือบหมดนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเห็นวัตถุข้างหน้า วัตถุวัตถุสิ่งนั้นนะคะ ได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นอากาศ อากาศถือว่าเป็นตัวกลางนะคะ แล้วเป็นตัวกลางโปร่งใสด้วย นอกจากอากาศแล้วยังมีพลาสติกใส กระจกใส น้ำนะคะ สามสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของตัวกลางโปร่งใสด้วย ตัวกลางตัวต่อไปคือตัวกลางโปร่งแสง ตัวกลางโปร่งแสงก็คือเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้เพียงบางส่วนเท่านั้น เช่น น้ำขุ่น นะ กระจกฝ้า หรือกระดาษลอกลายนะคะ ตัวกลางตัวที่สามเราเรียกว่าตัวกลางทึบแสง ตัวกลางทึบแสงเป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงนะผ่านได้เลย เมื่อนำไปกั้นแสงก็จะทำให้มันเกิดเป็นเงาขึ้นมา เช่นอะไรบ้าง กระจกเงา ไม้ กำแพง หรือแม้กระทั่งแผ่นโลหะ ตัวกลางเหล่านี้จัดว่าเป็นตัวกลางทึบแสงทั้งหมด ทีนี้นักเรียนคิดว่าโทรศัพท์ หนูลองยกโทรศัพท์ของตัวเองขึ้นมาดูก็ได้ โทรศัพท์ของหนูเนี่ย จัดเป็นตัวกลางประเภทไหน หนูลองเอาสายตามองโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มาบังตาไว้ก็ได้ อ่า เอามาบังตาแบบนี้ อ่า พอบังตาเสร็จหนูสามารถมองเห็นอะไรข้างหน้าได้ไหม นอกจากโทรศัพท์ของเรา ก็ไม่เห็นแล้ว หนูจะเห็นเพียงแค่โทรศัพท์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นโทรศัพท์จัดเป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ ต่อไปเป็นประโยชน์ของแสง ประโยชน์ของแสงทางตรงนะ ทางตรงเลยก็คือจะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจน หรือจะช่วยในการทำนาเกลือก็ได้ แล้วก็ช่วยในการทำอาหารตากแห้ง ช่วยในการตากผ้าได้ด้วย แสงเนี่ยช่วยทำให้ผ้าแห้งได้ เออ มีประโยชน์ในการตากผ้า แล้วก็ยังสามารถช่วยในการฆ่าเชื้อโรคในน้ำดื่มด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างใช้เป็นประโยชน์ในการแสดงหนังตะลุงทางแถบภาคใต้ได้อีกด้วย หรือจะเป็นการใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์หรือเซลล์สุริยะก็ได้ ทีนี้จะไปรู้จักประโยชน์ทางอ้อมของแสงกันนะ ประโยชน์ทางอ้อมของแสงก็คือจะเป็นตัวช่วยหรือเป็นปัจจัยที่ก่อให้เกิดวัฏจักรน้ำ วัฏจักรน้ำคืออะไร เป็นการหมุนเวียนของน้ำจากบนภาคพื้นดินไปสู่ชั้นบรรยากาศหมุนวนเวียนกันเป็นวัฏจักรไม่มีวันจบสิ้นนะ หรือจะเป็นตัวช่วยหรือปัจจัยที่ทำให้พืชเกิดกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงขึ้น หรือจะเป็นการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวกับแสงไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์แว่นขยายเอาไว้ส่องดูวัตถุที่มีสิ่งเล็กๆอ่าหรือจะใช้ในการทำกล้องถ่ายภาพกล้องถ่ายรูป ใช้ในการประดิษฐ์ กล้องโทรทัศน์กล้องโทรทัศน์ในที่นี้เอาไว้ดูวัตถุบนท้องฟ้าเช่นดวงดาวนะคะ หรือจะเอาไว้ใช้ประดิษฐ์เป็นส่วนสำคัญในการประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ก็ได้กล้องจุลทรรศน์ในที่นี้จะ เอาไว้ใช้ในการส่องเซลล์ของสิ่งมีชีวิตหรือเซลล์พืชต่างๆนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจึงต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ที่มันมีกำลังขยายมากๆในการมาส่องดูนะคะ ทีนี้สรุปเลยว่าตัวกลางของแสงเราจะมีทั้งหมดสามตัวกลางด้วยกันก็จะมีตัวกลางโปร่งแสงทึบแสงและโปร่งใส ตัวกลางโปร่งแสงคืออะไรก็คือเป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้เพียงบางส่วนเท่านั้นบางส่วนเท่านั้นเช่นกระจกฝ้ากระดาษไขกระดาษลอกลาย ผ้าบางๆหรือว่าหมอกและควันนะคะส่วนตัวกลางทึบแสงก็คือไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลย ไม้อ่าเช่นไม้หิน เหล็กปูน โทรศัพท์มือถือนะคะอีกหนึ่งตัวกลางก็คือตัวกลางโปร่งใส ก็คือยอมให้แสงผ่านได้ เช่นอะไรบ้างน้ำดื่มแก้วน้ำใสๆพลาสติกใสๆหรือแม้กระทั่งอากาศนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวกลางของแสงไปหวังว่านักเรียนจะนำความรู้วันนี้ไปใช้ประกอบในการทำใบกิจกรรมได้นะคะสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัว และต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ